สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile นะครับกับช่อง P-a-J 7 นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องสมดุลปืนลูกซองนะครับว่ามีการปรับปรุงสมดุลอะไรบ้างนะครับก็สำหรับ patch 18.0 นี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ช่อง P-a-J 7 ด้วยนะครับผม ก็ พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมการปรับปรุงว่ามันมีการปรับปรุงสมดุลอะไรกันบ้างเนาะ ก็อย่างแรกนะครับปรับปรุงการกระจายตัวของลูกปลายนะครับโดยปรับให้กระจายแบบสม่ำเสมอในการเล็งเป้านะครับ สำหรับปืนลูกซองอะเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นลดระยะการกระจายของกระสุนลูกปลายนะครับเพิ่มความแม่นยำในการยิงระยะใกล้และระยะปานกลางนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง damage นะครับ damage นะครับก็จะลด damage ของปืนลูกซองระยะไกลลงนะครับโดย damage สูงสุดต่อนัดนะครับคือ4หน่วยนะครับในระยะยิงหวังผลเนาะสำหรับลูกซองสั้นนี่ก็จะเหลืออยู่3หน่วยนะครับ แล้วก็ปรับ damage ของลูกซองเล็กน้อยนะครับลดสัดส่วน damage ต่อนัดที่กระทำต่อส่วนหัวนะครับจาก 1.5 เป็น 1.2 และก็ 1.0 และก็เป็น 0.9 นะครับสำหรับลำตัวนะครับก็จะเพิ่มการกระจายในแนวตั้งขึ้นเล็กน้อยนะครับก็ต่อมาก็จะเป็นระยะการยิงนะครับก็จะปรับระยะการยิงหวังผลของปืนลูกซองเป็น 80 เมตรนะครับก็ยกเว้น BDS นะครับที่จะเป็นระยะหวังผลคือ 100 เมตรเหมือนเดิมนะฮะ เราก็มาดูอานุภาพโดยรวมของปืนลูกซองแต่ละปืนกันดีกว่านะครับว่าจะมี damage ความเร็วในการยิงระยะยิงเท่าไหร่นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ปืนแรกกันนะครับปืนแรกนี่ผมก็จะเริ่มกันด้วยปืน S686 นะครับก็อันนี้เจ้าปืนนี้ก็ damage อยู่ที่ 95 นะครับส่วนความเร็วในการยิงอยู่ที่ 7 นะครับระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 13 นะครับส่วนความนิ่งอยู่ที่ 11 นะครับบรรจุลูกกระสุนได้ 2 ลูกนะครับก็สำหรับปืนนี้นะครับต่อมาก็จะเป็น S1987 นะครับก็ damage ของเจ้าปืนนี้ก็อยู่ที่ 95 นะครับส่วนความเร็วในการยิงอยู่ที่ 8 นะครับระยะการยิงจะสั้นหน่อยนะครับระยะการยิงแค่ 8 นะครับส่วน ความนิ่งอยู่ที่ 11 นะครับบรรจุกระสุนได้ 5 นัดนะครับก็ ปืนนี้ก็ได้มีการปรับสมดุลมานะครับก็ทำให้เพิ่มความเร็วในการชักกระสุนเพิ่มขึ้น 20% นะฮะก็ชักไวแตกไวนะครับก็บอกเลยสำหรับปืนนี้นะครับเราก็มาดูปืนต่อไปกันเลยต่อมานะครับก็เป็นปืน S12K นะครับก็เจ้าปืนนี้ damage อยู่ที่ 90 นะครับส่วนความเร็วในการยิงอยู่ที่ 14 นะครับระยะการยิงนะครับอยู่ที่ 9 นะครับก็จะเป็นเรื่องความนิ่งนี่จะอยู่ที่ 6 นะครับบรรจุกระสุนได้ 5 นัดนะครับไม่รวมกับของแต่งนะครับสำหรับเจ้าปืนนี้นะแล้วก็มาถึงกับเจ้าปืนนี้นะครับเจ้าปืนนี้ก็เป็นปืนลูกซองสั้นนะครับก็ลูกซองสั้นนี้ก็ไม่รู้ว่ามีคนยังเล่นอยู่ไหมนะฮะก็สำหรับ damage ปืนลูกซองสั้นนี่ก็จะอยู่ที่ 80 damage นะครับส่วนความเร็วในการยิงอยู่ที่ 10 นะครับความนิ่งอยู่ที่ 50 นะครับก็บรรจุกระสุนได้ 2 นัดนะเนาะ ก็ปืนนี้ก็ได้มีการปรับสมดุลมานะครับ ก็จะเป็นปรับสมดุลเรื่อง ปรับจำนวนปืนลูกปลายที่ออกมาในแต่ละนัดนะครับ จาก 9 ลูกก็ เดิม 8 ลูกนะฮะ ก็จาก 8 ลูกเนาะเดิมเนาะก็กลายเป็น 9 ลูกออกมานะครับ ก็ดีขึ้นนะฮะ ก็แล้วก็จะมีปรับ damage ของลูกปลายในแต่ละนัดนะคะก็เป็น 20 นะครับ จากเดิม 22 นะฮะ ก็จะ
ทำให้สมดุลปืนดีมากขึ้นนะครับ ก็เป็นยังไงมั่งครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง P-a-J 7 ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละครับ สวัสดีนะครับ